สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าต้องขอสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อัปเดตนะครับช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ที่สาขาสี่ครับ อ่า ตรงนี้ก็อยู่ ติดกับสี่แยกไฟแดงเยื้องๆกับโลตัสลำปลายมาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นสาขาสี่อ่าสี่แยกตรงนี้ก็เป็นสี่แยกสะดาวหวานนะครับใจกลางอำเภอลำปลายมาศเลยครับ ไปมาสะดวกครับ อ่า ที่หน้าร้านพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ อ่า ที่นี่ก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถแทรกเตอร์ รถไถ รถเกี่ยวข้าว แมคโครหกล้อสิบล้อ เหมือนเดิมนะครับผม เอฟ ซี ถามมาเยอะครับ อัปเดตสาขานั้นสาขานี้ให้หน่อย วันนี้มาอัปเดตให้ครับ วันนี้รถก็ทยอยออกเรื่อยๆครับ อ่า ก็ รถเช่าก็ยังมีนะครับ รถเช่า อ่ารถเช่า รถเช่านี่ผมย้ำว่า อ่าสำหรับ ลูกค้าที่อยู่รอบนอกนะครับ ที่อยู่รอบนอก อ่า ระยะห่างมากๆก็ คือทางบริษัทยันมาเขาก็จะไม่อนุมัตินะครับ เพราะ ส่วนใหญ่เขาจะ support ในส่วนของ ในอ่า area ที่แบบ ไม่เกิน เท่าไหร่นะสามสิบกิโลนะครับผมต้องต้องขอประทานโทษสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่อยู่ทางทางไกลด้วยครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีครอบคลุมหลาย ๆ จังหวัดนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับ วันนี้มาอัปเดต อ่า คันนี้ติดจองแล้วนะครับ รถตีดินผ่านไป อ่า ยังไม่ได้รีวิวเลยขายแล้ว
ติดจองแล้ว
<laughs> คันนี้ อ่ะ เริ่มคันแรกเลย คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ขนาด สามสิบหก แรงม้า เครื่องยนต์สามสูบ อ่า มาพร้อมกับ อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็พานหลัง แล้วก็โรตารี่ รถ
สามชิ้น
ก็ตัวนี้รถเช็คความใช้งานนะครับ คันนี้ติดด้านหน้าของใหม่นะ พร้อมจัตุรัสการช่าง
ด้านหน้าใหม่ สวยมากคันนี้ สามหกศูนย์แปด ดิวนะครับ
คันนี้ต้องย้ำนะว่าเป็นชุดใบดันของใหม่ของใหม่ก็คือยังไม่เคยใช้งานนะครับ ของจตุรัสการช่างนะครับผม อ่า ติดของใหม่ ให้ เอฟ ซี ไปเลย รถเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับตอนนี้เก็บรั่วซึมเก็บรายละเอียดเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ จากปกติสองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท มาเปิดคลิปที่สาขาสี่คันแรกเลย ลดไปสองหมื่น อ่าเหลือเท่าไหร่
สองสอง
สองสามเก้า
สองสามเก้า อุปกรณ์สามชิ้นแล้วครับ
รถไป อ่าอุปกรณ์สามชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ อ่า เอาไปก็พร้อมใช้งานเลยเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยเก็บรถซึมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ถัดมาคันนี้เป็นรถตัก รถตักยี่สิบสี่แรงเป็น แอล วัน คันนี้ก็จากคลิปที่แล้วเท่าไหร่เก้าหมื่นเก้าป่ะ อันนี้เอาไปเจ็ดหมื่นเก้าพอ
เจ็ดหมื่นเก้า
ได้ชุดตักไปพร้อม สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ขายถูกๆไปเลย เอากระบอกไปไหนอ่ะ อ๋อโอเค เดี๋ยวกระบอกกำลัง ไปซ่อมอยู่มันรั่ว ความแรงดีนะ ไว้ตักมันยกมันขึ้นรถได้สบายเลยครับตอนนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ อ่า เป็นรถเป็นรถอ่า แอล วัน นะตัวนี้ มีถังถ่วงข้างหลังด้วย โหคันเล็กๆมีเวทถ่วงล้อด้วย
ตัวกระบอกบางทีเอาไปซ่อมอยู่ ก็มีให้ครบนะครับชุดตัก
มามาทางนี้
เจ็ดหมื่นเก้า อันนี้รถเช่าอีกคันหนึ่ง ในรัศมีสามสิบกิโล
ก็ สไลด์ยังอยู่นะครับสี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนห้า
สไลด์โล แครี่ แครี่ตามสภาพสามหมื่น
แครี่
ครับ แล้วก็
สามหมื่น
โฟล์คลิฟ
ก็แครี่ตัวนี้ ตามสภาพนะครับเครื่องรื้อ สามหมื่น นี่นะ มีเล่ม
โฟล์คลิฟคันนี้ก็โคมัสุยกสองตัน สองจุดห้าตัน โคมัสุยกสองจุดห้าตันคันนี้ก็ขายตามสภาพไป เอาไปสี่หมื่นบาท
สี่หมื่น
อ่าเครื่องหลวม
เครื่องหลวม
ใช่ไหม เครื่องติดอยู่ใช่ไหม อ่าเครื่องติดอยู่แต่ว่าขายถูกๆไป สี่หมื่นบาท ช่างกิโลก็มีกำไรครับคันนี้ ยางสวยด้วย กระบงกระบอกงาสวยๆเลย ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ปกติแหละ นั่นไงอ้าว เครื่องหลวมแหละควันเยอะ แต่เครื่องติด โอเค เทศบาลกลับได้แล้วเทศบาล อ่า
เอาไปพ่นยุงได้ไหม
อ่า ครับผมเอาไปพ่นยุงครับยังไงก็ต้องฝากทุกสาขานะครับสำหรับทั้งสี่สาขา ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมนะครับผม วันนี้เราอัปเดตกันทั้งสี่สาขานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอหรือว่าผ่านทางช่องทางของอ่า ช่องหมูเห่าเครื่องบินหรือว่าจะเป็นในส่วนของช่องพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับอ่ารถไถมือสองนะครับแล้วก็ในส่วนของ Facebook นะครับแล้วก็ช่องตลกนะครับมีนะครับ ในส่วนของ อ่าคลิปเดียวฝากทุกช่องทางในการติดตามนะครับผมยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ